เนี่ยครับวิ่ง มาอีกแล้ว วิ่งอย่างเงี้ยครับเราดูเด็กน้อยนะครับ ดูลูกผมนอนกลางคืนจะนอนยังไงนอนสบายไหมเนี่ย ทีกลางวันไม่วิ่งวิ่งกลางคืนตอนชาวบ้านจะหลับจะนอนกันทำงานมาเหนื่อยๆก็มาทน ฟังเสียงรถวิ่งเงี้ย นี่ไงครับดูลูกผมนะครับนอนกันอย่างเงี้ยแล้วอยู่ติดถนนเนี่ยครับ
ยังไงเราก็จะพยายามจะดูแลทางชาวบ้านเนี่ย และผู้ประกอบการให้มาพยายามเป็นกลางให้คุยกันได้คนละครึ่งทาง
อ๋อครับ
นะอย่างใหญ่ผมอย่างนั้น แต่จะไม่ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชน
ครับ
เพราะทางนู้นลงทุนทางนี้ก็ ไม่พอใจแล้วผมตรวจสารตรวจดูเอกสารแล้วไม่ค่อยจะ เรียบร้อย
อืม
ทั้งคนบันทึกทั้ง ต่างๆเนี่ย
อ๋อครับ
มันไม่ค่อยจะเรียบร้อยดีเท่าไหร่
ครับเพราะว่าเอกสารทางอำเภอก็หาย
หาย
อืมครับ
อย่างนี้
ครับแล้วเบื้องต้นเห็นว่าท่านนายกท่านจะเรียกผู้ประกอบการทั้งหมด
เอามา
อ๋อ
ตอนนี้เฉพาะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเรียกผู้ประกอบการมา
อืม
กรรมการชุดนี้
ครับ
เรารับฟังเสร็จแล้วก็จะมาสรุป
อืมครับ
รวมกันกันนี่ คนนี้อย่างนี้คนเห็นอย่างนี้ จะหาข้อยุติให้ได้อยู่ตรงกลาง
อืมครับผม
ผมกะไว้ว่าจะไม่เกิน อย่างมากไม่เกิน10 หลัง
อืมโอเคครับ
8 หลังนี่เขาโอเคแล้วใช่ไหม
ครับผม
ดังนั้นถ้าตรงนู้นเห็นใจเขาเขาทำลงทุนเยอะ แต่เขาต้องเห็นใจประชาชนด้วย
ครับ
ว่าเราจะได้ให้เขา ทั้งผู้ประกอบการฟาร์มไก่ทั้งชาวบ้านให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
อืมโอเคครับ
เราจะคิดอย่างนั้นทำอย่างนั้นนะผม
คือเบื้องต้นทางอบต.พูดมาคุย หาข้อสรุปจากชาวบ้านว่าชาวบ้านจะเอายังไง กับการสร้างฟาร์มชาวบ้านก็ยืนยันว่า หยุด ให้หยุดสร้างในที่แปลงใหม่ถ้าจะสร้างอีก2ฟาร์มให้ไปสร้างในที่แปลงเก่า
อืม
ก็คือ ได้ข้อสรุปมาแค่นี้คือชาวบ้านไม่ยินยอมให้สร้างต่อ
ยังไงชาวบ้านก็
ยังไงชาวบ้านก็ไม่ยอมครับ
ยืนยัน ครับ
จะยันอยู่อย่างนี้ตลอดคือไม่ให้สร้างในพื้นที่แปลงใหม่เด็ดขาด
อ่า
ถึงจะเป็นยังไงก็ช่างคือยังไงไม่ให้สร้าง เพราะว่าเรื่องเอกสารมันคลุมเครือไปหมดเอกสารไม่ถูกต้องทั้งทุกฉบับทั้งตัวจริงหรือว่าตัวเท็จก็คือไม่ถูกต้องสักอย่าง ก็อยากให้ทางผู้ใหญ่ตรวจสอบให้หน่อยครับ ให้เร่งด่วนด้วยครับ ครับผม นี่ครับวันที่24 มกราคม 2565ครับดูแมงวัน
มาทางนี้มาทางนี้
เนี่ยครับวันเดียวนะครับเนี่ยวันเดียวยังไม่ถึงวันเลยครับเนี่ย
มาทางโคนนี้ ด้วยแอนแก่มันเดียว
ดูครับมีแต่แมงวัน เนี่ยครับแมงวันทั้งนั้น นี่ครับ ผู้ประกอบการสร้างฟาร์มไก่นี่รับซื้อคืนไหมครับแมงวันนี่ครับ เนี่ยครับในบ้านมีแต่แมงวันครับ
แม่ขาว
นี่ครับ นี่ครับนี่วันนี้วันเดียวเลยนี่ดูแมงวันดิ
กันเทียเกมตอง
เนี่ยมีแต่แมงวัน
อุ้ยไอ้หยังว่า
บ่มีหยังหรอกยานะ
ต่อไปยาวเกา
ติดรอบบ้าน
นี่ วันนี้วันเดียว
เออ
ดูแมงวันดิ
ไทยรถนำไทยรถนำไทยรถนำ
นี่ครับนี่วันนี้วันเดียวเนี่ยผลนี่เกิดมานี่ การจับไก่เนี่ยครับเนี่ย ดูสิเนี่ย
เอายายก็ไป
ครับกินข้าวกับแมลงวันนี่ครับดูสิครับ โอ้โหเนี่ยดูลูกสาวนั่งกินนะครับดูเด็กน้อยกิน มีแต่แมลงวันทั้งนั้น เนี่ย แล้วจะสร้างเล้าเพิ่มยังไงครับเนี่ย ดูสิครับโอ้ ตายจะอยู่จะกินก็ลำบาก ดูสิครับเนี่ย แมลงวันทั้งนั้น นะครับ เจอแมลงวันโอ้
ละเขาไม่อยากอะไร
มันต้องพลิกอีกทางนึงก็
ดันดัน มันเป็นยังไง
เออนั่นแหละ
เข้าไป
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไม่คล่องแล้ว หลงมันลืมเนาะ